นี่หมดบ่
โดย
เรียบร้อยเนาะปีนี้
ยังเหลือแต่คนนี่แหละ
คนยังหลายบ่
อ๋อ
ยังเจ็ดไร่
โอ้ถือว่ายังหลายอยู่เด้นี่
ประมาณห้าสิบสอบ
แม่นถือว่าแล้ว
สาธุสาธุหาสิบจอบ
<laughs>
เอาเผื่อไว้ซื่อๆเนาะเผื่อมันได้
คำว่าได้สามสิบเนี่ยอีกเศร้าสอบนะผู้เว่าเอามาบ่
เพราะว่าบ่มีเนาะบ่ได้เห็นนะ
ผู้เว้าบ่ได้เฮ็ดฮอดนะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ <laughs> พ่อน้องแฝดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ฝากติดตามเด้อฝากติดตาม
อ่ะ มื้อนี้ก็พ่อแฝดก็ได้เข้ามาอยู่ที่บ้านพีนพี่น้องเนาะอยู่ที่เดินทางมาหาทางด้านสาวพิษนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายใจห่างพี่น้องเนาะมันมืดแน่พ่อแฝดกล้องพ่อแฝดโอเคพี่น้องไปพี่น้องเข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ว่าจำนี่
แบบนี้แล้ว
โอเค
<laughs>
ฮอดเลยเนาะ
แม่นฮอดใช้บ่บ่อย
อืม
ฮอดฮอดสาวผิดนี่แหละ
โอ้ฮอดเถียงให้เถียงนา
แมน
ถ้าอยู่บรรยากาศอยู่ให้หน้าพี่น้องไอ้ต่อเพื่องเนาะมื้อนี้ก็ได้เอาสบายดีทางสาวพิษ
โดยสบายด
เลี ยพาบ่อยๆมาหาสาวพิษ
แมนคอยพาเจ้ามาบ่แม่นเจ้ามาคอยมา
โอ้ <laughs> มานำกันพี่น้อง
เออมานำกันเนาะ
ต่างคนต่างมานำกันหรือว่าผู้นั้นพาผู้นี้พาเป็นจังไดมาแต่ไสพวกมันนะ
เลย
มาแต่พุ่นแหละซิโน
มาแต่เซโนอ๋อตัวไปยังเซโนคือไปแต่เช้าแท้
ไปซื้อของมาไว้กินยามแลงนี่แหละยามเพลนี่แหละ
อื
อืมซื้อกับข้าวตอนเที่ยง
ม
เลย
โดย
บ่ธรรมดา
เนาะพี่น้องเอ้ยได้หยังล่ะมากินตอนเที่ยง
ต้มไก่ตอนเพลนี่
อ
อืมื
มสิให้บ่อยๆถ่ากินต้มไก่นำก่อน
ต้มเวลาอยู่บ่ไกล
ตัวหนึง
อ๋อ
โอ้สุดยอดจะลองบ่แล้วเข้าบ่
เลย
อืมโต
ตอนแรกตอนแรกนี่ก็พ่นแล้ว
บ่ธรรมดา
กะกะว่าได้จักสอบนะคิดแต่ตอนนี้นะ
อืม บ่คิดเด้ <laughs> ถ้ามันได้กระสอบก่อนจักนับ
อ๋อ
แม่น
เว้าโนเน่บ่ได้
โน่นนี่บ่ได้ว่าได้เอาแล้ว
<laughs>
บ่ธรรมดา
ปั่นบัดนี้หมดบ่
เลย
เรียบร้อยเนาะปีนี้
ยังเหลือแต่คนนี่แหละ
คนยังหลายบ่
อ๋อ
ยังเจ็ดไร่
โอ้ถือว่ายังหลายอยู่เด้นี่
ประมาณห้าสิบสอบ
แม่นถือว่าแล้ว
สาธุสาธุหาสิบจอบ
<laughs>
เอาเผื่อไว้ซื่อๆเนาะเผื่อมันได้
คำว่าได้สามสิบเนี่ยอีกเศร้าสอบนะผู้เว่าเอามาบ่
เพราะว่าบ่มีเนาะบ่ได้เห็นนะ
ผู้เว้าบ่ได้เฮ็ดฮอดนะอุ้ยสิเว้าเอามาแต่ไสผู้เว้าเนาะ
อืมธรรมดา
มีแต่ผู้เว้าชื่อให้แล้วผู้เว้านี่
สิมากินน้ำสาพิษเจ้าก็ใช้กินไหมปะ
ไม่เขามาตั้งแต่ได้รอบบ่เกี่ยวซอยเนาะ
เอา <laughs> โอ้
ถ้า
ย
ถ้าได้เกี่ยวเขาซอยบ่บ่เกี่ยวอายกินบ่ได้บ่เขา
ไม่แนวมันได้เฮ้ย
มื้อนั้นคือให้กำลังใจอยู่บ่ล่ะว่าบ่บ่อยมื้อนั้น เป็นบ่บ่อย
แม่นมื้อนั้นก็ยังยืนตากแดดอยู่
ให้กำลังใจ
แม่น
อืมโต ธรรมดาเลยนี่
ให้กำลังใจก็กินกำลังใจหั่นล่ะ
เนาะ
เกี่ยวแล้วมื้อใดเขา
เมื่อวานนี้
อ๋อ บ่ธรรมดาแล้วเมื่อวาน
ถือถือว่าบุกเลยว่านี่เนาะ
โดย
ซ้ำ
น้ำหมักช่ำได้บ่บ่อย
บ่เราซ้ำเกี่ยวเขาบ่แม่นซ้ำจะคิดหลาย
โอ้ย ไผสิคิดหลายคือเจ้านะ เจ้าเว้าเอง ผมหมู่คิดหลาย
มาหาได้ยังรู้
เจ้าหัวอีหยัง
หมดสิพอหมด
ถามแล้วได้ไหมบ่บ่อย
โอเค
อืมถือว่าแล้วปีนี้เนาะก็เหลือแต่คนหน้าเราก็ได้ที่ปั้นไปน่ะได้จักสอบก็จะว่า ฮอดร้อยบ่ปี
ได้หกเอ้ยได้เจ็ดสิบเจ็ดสอบ
อืม
ฮะ บ่ธรรมดา
เจ็ดสิบเจ็ด กองเพื่องอันนี้นะ
บ่แบบว่า เพิ่นเอาไปแล้วเพื่อง
โอ้คิดว่ากองเพื่องสำนี้ได้ฮอดเจ็ดสิบอู้ คือหน่อยแท้เพื่องนี่สิดอก
อ๋อ
ขายบ่เพื่อน
แม่เสี่ยวมาเอา
อ
อืมื
ม
เพิ่นมาเกี่ยวซอยเด้
เกิดอุบัติเหตุทางกล้องมาบ่อย
แม่นเจ้าพี่เต้ก็บ่จัก
โอ้
ว่าก็
บ่แม่นเนาะ
ย
เฮ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยมันมันล่มมันเองเนาะ
แม่นคอยดึงคอยดึงเพื่องนี่ออกกินนี่มันต่ำ
ไปแกงเนาะ
อืมเพิ่นเอามือให้งัวเนาะ
เพิ่นเอาไปยัดไอ้เพิ่นอีอันนั้นเด้
เฮ็ดหยัง
ปลูกเห็ด
อื
โอ
ม้
เห็ดเฟืองเห็ดฟางเห็ดเฟือง ไปเฮ็ดแนวใดอะน่ะ
ก็อบไว้ก่อนเด้
อืม
อบไว้ก่อนแล้วก็ไปยัดใส่ถุงยาง
เจ้าก็เฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นบ่
บ่เป็น
ถ้าเฮ็ดเป็นเฮ็ดมาให้เนี่ยได้อย่างนั้นนะ
เห็นแต่เพิ่นเห็นแล้วเฮ็ดแต่ยังบ่ได้เคยไปเฮ็ดนำเพิ่น
อืม สิให้สอนบ่บ่อยนะถ้าเฮ็ดเป็นนะ
ก็เสียมือเฮ็ดกิน
ปลูกไว้เนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่น
กินก็ได้ขายก็ได้แล้วก็เฮ็ด
แม่เพิ่นใส่อั่นหัวเชื้อบ่
โดย
มันต้องมีหัวเชื้อ
อืม แบบว่าเราไปหมักไปหมักกับหยังอันไปอบกับหยังอันเฟืองนี่
ต้ม
อบน้ำไว้นี่แหละแบบว่าเฮาหดมันตลอดเด้อดหดแล้วก็เอาผ้าตั้งนี่แหละปิดไว้
โอ
บ่แม่น้ต้มก่อนบ่
ให้มัน ให้มันเปียกให้มันชุ่มให้มันเน่าว่าซั่นซะ
ให้มันจั่งจั่งออกเห็ดเนาะจั่งเกิดเห็ด
แม่น
อืมเราไป อบ ใส่กระซ้ำใส่กะละมังนี่แหละเนาะ
อบใส่หยังก็ได้
อืมเพราะว่า เห็นเพิ่นเฮ็ดอัน ใน YouTube พ่อแพทย์ก็เคยเห็นซำมันสิเป็นแนวนั้น แต่ก็จะเฮ็ดอยู่แต่ก็
เฮ็ดบ่เป็น
บ่มีความรู้ด้านนี้แม่น
แม่น ให้สาวผิดสอน
หือ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดเพื่อเฮ็ดเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวบ่ได้โทรมาบ่มื้อนี้
โทรอยู่
โอ้โทรมาซุมื้อแท้ผู้บ่าวนี่เนาะเอาไป ทางฝั่งไทยแม่น
ธรรมดา
บ่ธรรมดา เดือนไหนเด้เพิ่นสิมาหานี่ เพิ่นเว้าอยู่บ่
บ่
บ่เว้าเลย
ไม่ได้จะไปหาเอง
อยู่ฝั่งไทยบ่ อืมฝั่งไทยได้บ่บ่อย
อืม อยู่นอกบ่มีบ่
นอกใส่
ก็
นอกใช่บ่บ่อย
จากนอกใช่
<laughs>
ประเทศนอกอะนะ
โอ้นึกว่านอกอัน
เออเว้านอกนอกเนาะ
อันนั้นน่ะนะ
บ่นะ บ่มีก็มีแบบ
อืม
มีเป็นพี่เป็นน้องเนาะ
อ
อืม
ืม แต่คุมื้อนี่ก็มีหลายคนอยู่บ่โทรมาดินนะ
ก็มีดำเล็กดำน้อยบ่ถึงกับว่าไม่หลายเนาะ
อืม
แม่น
คือคือได้ยินข่าวว่าเจ้าปิดใจบ่ ฮะ
บ่
บ่
ก็ใกล้แล้วล่ะ
ไผว่าเว้านะ
เว้าหยอกเขาเจ้า
บ่รู้
อ๋อ
อ๋อ
อาบน้ำอยู่เด้
อื
อ
เขา
ม
ืมก็เลยว่า
อาบน้ำซักเครื่องแล้วเขาก็เอิ้นเอิ้น
ปิดใจแล้วว่าซิ
บ่าวแหล่บ่บ่าวแหล่เคยลาว
ไผวะ
บ่รู้เดะ
ที่มากับเขาสาวเปียก
โอ้บ่รู้คือกันได้ยินแต่บ่บ่อยนี่แหล้ว เว้านี่จักบ่บ่อยเราได้ยินไผบ่บ่บ่อย ก็ได้ยินได้ยินปากต่อปากเนาะ
แม่นปากต่อปากเฮาก็บ่
ก็
ได้ยิน
รู้
เลยพาบ่บ่อยบ่บ่อยก็เลยพาเขามาถามความจริงอะนะ
ได้ยินว่า
ปิดใจได้บ่าวไทยแล้วบ่หั้นนะ
จะ ใกล้แล้วล่ะ
อู้ใกล้ได้ได้บ่บ่อย
ที่สิ
อกหักบ่บ่อย
ที่สิไป
ซ้ำใน
ที่สิปิดไว้ปิดว่าแท้
ปิดแล้วจักหน่อยเจ้าสิมาจีบ
<laughs> โอ้บ่บ่อย
ธรรมดา
อกหักแล้วเจ้าบัดนี้เขาสิปิดใจเลยบ่ได้เข้ามาหาเราแล้วบ่บ่อย
แม่น
ก็อย่าแล้วเนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่นก็อย่าแท้
แม่นถ้าพ้อคนที่ดีก็ ดีใจดีใจนำบ่บ่บ่อย
อืม
พ้อคนที่ดีแต่จริงใจเนาะ
แม่น
อืม ทางบ่าวไทยบ่
ทางพุ่นแหละ
อืมทางพุ่นแล้วบ่บ่อย
<coughs>
สั่งพุ่นแหละสาวผิดว่า
แม่น
สาวผิดว่าสิ ลงไปอยู่ป่ะ
และลูกใหญ่พุ่นแหละ
ลูกใหญ่เพิ่นโอ้
ลูก
ลูกย่างได้
วันนี้ยังย่างบ่ได้บ่
อืม
ย่างมา
ลูกเต้าใหญ่แปลว่าลูกอันย่างได้แล้วก็สิพาลงไปอยู่พุ่นเนาะ
บ่แล้ว
ยันหวา
เอาลงไปนำบ่หรือว่าลงคนเดียว
<laughs>
ลงผู้เดียวลงไปหาเงินเนาะ เอาลูกไปมันก็สิบ่ได้แหละ
อืม โอ้ยอย่าว่าไปไปไปเป็นเจ้อยู่พุ่นน่ะนะ
บ่
<laughs> ถ้าไปเป็นเจ้ก็อย่าลืมเด้ออันลางเทื่อ
ไปเป็นขี้ข้าเขานี่แหละ
ยู ยูยูทูบเบอร์สิลงไปเป็นอัน
ลูกน้องเด้
ลูกน้อง <laughs> อยู่พุ่นลางเทื่อได้เป็นเจ้เนาะบ่บ่อยเนาะ
บัดโทรบัดโทรไปหาว่าบ่จักอีกแล้วเจ้าเป็นผู้ใด
เออคือบ่เคยเห็นเนาะ
แม่
<laughs>
หลายคนไหนแบบนี้
มีบ่บ่อย
มีบ่
มีมี
กะ ผ่านๆมาเนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่น เจ้าก็สิเป็นอย่างฉันบ่
อืม
เออค่ะได้ดี
แนว โอ้
ค่ะได้ดีก็บ่ลืมดอกเนาะ
อื
แม่น
อืม
บ่ลืมบ่บ่อยดอก
ม
ย้านแต่มันบ่ได้ดีนี่แหละ
อืมได้มันต้องมีสักวันนะคนเรา อืม
อายุนี่ประมาณเท่าไหร่ก็จะล้มอยู่ตอนนี้นะ ผู้ที่จะล้มนี่นะ
ห้าสิบต้นต้น
สี่สิบ
ลงมา
สามสิบ โอ้ แสดงว่าเป็นอ้ายน้อยๆเด้นี่ ซ้ำมาบ่อยเลยเด้นี่
แต่ อืม
สามสิบ เนาะบ่บ่อย
แต่เพิ่นเป็นน้องคอย
โอ้
เว้าไปจากเพิ่นเป็นอายเป็นน้องเนาะเว้าไปเรื่อย
แม่น สามสิบ แต่ว่าเพิ่น อยู่แถวนี้บ่แถวอันลาวอีสานเฮานี่บ่
โดย
อืม เพิ่นก็ได้เว้าว่าจะขึ้นมาขึ้นมาเยี่ยมมายามอยู่บ่ได้เว้าบ่
ก็เว้าก็ด้นพู้นแหละจั่งสิได้มา
อื
บอกคอยได้เด้อเวลาเขาเพิ่นมาเยี่ยม
ม เจ้าสิท้าทายบ่บ่บ่อย
คอยสิท้าทาย
โอ
ได้ได้
้
บอกคนแรกไหน
ท่าก่อน
โอ้คนแรกเลยนะโอ้
เออ <laughs> คนละ
โหดดีบ่บ่อย
เอา เปิดสิได้
แดดบ่บ่อย เจ้าจังสิได้มาถ่ายคนแรกเลย
แม่นสิได้คลิปคนแรกนี่
อืมผู้ชวนข่อยจากนี่เลย
ชวนไปทำงานกันกันนี่แหละ
<laughs> โดยพี่น้องเนาะ
มันยังทันได้ฮอดมื้อเนาะ
อืม
แม่น ก็ยังทันฮอดมื้อก็บ่พอเว้า ฮอดมื้อก่อนจังเว้าเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่า เฮาสิเว้าไปก่อนเนาะบ่ได้เด้เนาะ บางเทื่อเพิ่นบ่มาบัด มัน
เสียความตั้งใจ
แม่น
อืม
สิความตั้งใจเด้ พี่น้องเอ้ย
ฮู้ในใจผู้เดียวก็พอบ่ต้องบอกไผ
อ
อื
ื
ม
มพูดในใจผู้เดียวก็พอ ถามว่าบ่าวไทย
เพื่อเขาตัวอันนี้ซะเนาะ
<laughs>
เจ้ากับตัวเขาก่อนนะสินะ
ถ้า
มันบ่ฮู้ว่าเขาตัวนี่แหล้ว
ถ้าฮู้ว่าเพิ่นสิตัวก็ตัวก่อนเนาะเนาะ
แม่นแหละ
อืมบ่ธรรมดา เพิ่นก็สิบ่ตัวดอกเพิ่นก็ได้
ไปบ่อยวัดเชโนนะ
บ่
จะหาไปนี่ เดือนหนึ่งไปที่หนึ่งใช้ว่าบ่เคยไป
<laughs> อารมณ์ดีเลยสาวพิษเลยไม่เห็นว่าบ่อยแล้วเนาะ
เอ้า
แต่หัวเว้านี่
อารมณ์ดีเลยเพิ่นน่ะ
ช่วงนี้ก็ไปดุอยู่
เออเว้าจากฉันแน่
อื ม
ไม่ได้ ยังบ่มีคำถาม ให้เจ้าเว้านั่นที่เด้อจ้ะ
เอ้ายามนี้มันก็ไปดุแน่เพราะว่าอิหยังจ้างคนเกี่ยวข้าวแน่เดะ
อืมไปซื้อกับข้าวกับน้ำ
อ๋อ
แม่น
มาสู่เพิ่นกินเนาะ
ถ้าบ่ไปก็สิให้เพิ่นกินอิหยัง
อื
แม่น
มยันว่าเจ้าว่าเจ้าเลี้ยงเป็ดหลายอยู่
ต้มเป็ด
เอ้าเป็ดหลายก็เก็บไว้แหน่
แม่นแกงหน่อไม้เนาะ มีอยู่บ่หน่อไม้หาได้อยู่บ่
หน่อไม้ก็เอาในนี่แหละนี่ในกอนี่
อื
อืมโอ้ยหน่อไม้เพิ่นปลูกไว้ในบ้านสบายบ่ต้องไปไกล
ม หน่อไม้ไผ่บานบ่หน่อไม้
หน่อไม้บงหวาน
บงหวานเนาะพี่น้อง
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
อืม แกงแซ่บเลยนะ
หน่อไม้เลี้ยงน้องถ้าคนเลี้ยงน้องเนี่ยบ่แม่นนะ
มีคือกัน
หน่อไม้
เดี๋ยว
มีแต่แม่เฒ่าเลี้ยงหลาน
โอ
อืม้
มีแต่แม่เฒ่าเลี้ยง หลานจะคนก็ป้าไว้ได้ให้แม่เฒ่าอย่างเดียว
แม่น
อืม บ่ธรรมดาครับ
แม่นแม่น
เจ้าของในสบาย
บ่สบายแล้ว
เอาได้มาแล้วก็ป้าให้แม่เฒ่าแล้ว
บ่แล้วก็ให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะจั่งได้ปะก็ได้
ยังเอาใหม่อีกป้าป้าไปให้เพิ่นอีก
อืม
<laughs> บ่บ่บ่เอาแล้วเศร้าแล้ว
อืม
มันแม่นอยู่บ่ คนเฮามันบ่แน่บ่นอนเนาะ บัด
แม่น
บัดได้ใหม่ก็จะได้ใหม่อีกแล้ว
อันนั้นก็แล้วจังเว้าเนาะสะพิด
อืม
แม่นตอนนี้ก็เศร้าแล้วตอนนี้
แม่นเช้า
อืม
ผัว
แล้วยังตอนนี้น่ะคือ
เออ ผัวก็ยังบ่ได้ตอนนี้
แม่นหา พ่อมันก่อนตอนนี้ <laughs> แล้วค่อยเว้าลูก
อืม เลยเลย
ได้ลูกชายกับลูกสาวเลยเด้เนาะ
อืม
ก็ธรรมดาแล้วสับยิงสับทรายพี่น้องนี่
จะได้บัดนี้ก็สิเอากระเทยนำ
อืม
เฮ้ยป้าบ่ธรรมดา
โอ้ย
<laughs> ยิงก็ได้ใช่ก็ได้เลยเด้
เจียวกันเลยบัดนี้
บัด บัดมันบ่เป็นกระเทยเห็นได้ฉัน
เอาเอาเบิดคุอย่างหั้นแหล้ว
แม่น เอาเบิดกูอย่างแล้วบ่บ่อยเอ้ย
อืมเว้าหยอกซื่อๆเอาเป็นอะไรก็
เห็นก็ได้
อืม
เกิดมาแล้วก็เอาแหละเนาะ
แม่น
เกิดมาเป็นคนแหละ
อืม เสือผิดอารมณ์ดี วันนี้เนาะคอนเทนต์นี่เออเสือผิดอารมณ์ดี
พอจะบ่อนอยู่เถียง
เลย
โอ้เราก็ยังหนุ่มๆอยู่เด้น่ะ
แม่น
ห้าสิบ
ห้าสิบบ่น่ะ
ค่อย ค่อยคิดว่าสามสิบห้าปีได้
สี่สิบเก้าปีห้าสิบสิเข้า
โอ้ แต่เราก็ยังหนุ่มเด้บ่บ่อยห้าสิบกะ
ก็ว่าธรรมดา
แม่นสี่สิบเก้าห้าสิบสิเข้าแล้ว
ค่อยคิดว่าประมาณสามสิบห้าหรือสี่สิบนี่
ข้อยว่าประมาณอยู่สามสิบ
อายุมันสิไล่เลี่ยกับลูกโพดบ่
ห้าสิบ
เอ้าคนบางคนมันก็เอาเอาลูกแต่คือเจ้านี่แหละ จะน้อยก็ทันเจ้าแล้วเจ้าว่าเชื่อบ่ล่ะ
บ่เพิ่นก็เอากันแต่น้อยแต่ว่าเพิ่นอยู่กันหกเจ็ดปีพี้เพิ่นจึงได้เอาลูก
อ๋อ
อื ม
เพิ่นมีลูกจักคนมีเจ้าผู้เดียวนี่ว่าลูกกก
ลูกกกเอาก็ลูกกกก็เฮาผู้เดียวนี่แหละเนาะ
<laughs> ย่านว่าเพิ่นมีหลายคนแบบเอาไป
พี่น้องมีจักคน
น้องสาวมี ห้าคน
เจ้าลูกกกเลย จักปีเกาะตอนนี้
สิบเก้า
สาวเก้า
สามสิบสิเข้าเดือนนี้แหละเดือนเดือนสองนี่
อ๋อ สามสิบสี่เข้า
โอ้
อ๋อ
<laughs> สิเข้า
โดยโดยเนาะ
มาแปลเป็นไม้ลายใหม่เลยเด้อหั้นน่ะ
ว่าแปลอีหยังยังบ่ได้พ่อเลยยังแปลลายใหม่เลยว่ะโอ้ย
อ่าลมณ์ดีได้บ่อยๆแล้วเขามาถ่ายสาพิษนี่
<laughs>
แม่นโอ้ย
โอ้ยพี่เนย
เอาก็เลยอยากเข้ามาถ่ายเพิ่นบ่อยๆนะเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีเนาะแบบว่าแบบบ่ให้เครียดบ่ให้ซีเรียสอะนะแบบเออ
อ๋อจังซั่นเนาะพ่อแม่ได้สิซีเรียสบุตากนั่งตากแดดอยู่เดี๋ยวนี้
พาเว้าซีเรียสก็ซีเรียสนำหั้นแหละเนาะ
แม่นโอเคก็สิยับกล้องมาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยแดดนั่งทางนั้นก็ได้ให้บ่อยอยู่แดดก่อนบัดนี้
บ่ได้ให้สาวพิษนั่งอยู่แดดนะบัด
โอ้ย
บ่ได้แล้วล่ะวะ
ทางนี้ก็หยึกคิ้วพอแห้งเลย
เขียวยันดำบ่
หือกลายว่าดำแล้วมื้อนี้
อืม
ยันดำบ่เกี่ยวมันเข้าแล้ว
แม่นเฮามันบ่ย้านดอกเนาะคนชาวไร่ชาวนาเนาะลูกชาวไร่ชาวนาเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วแดดน่ะเฮาบ่ย้านแต่ว่ามันบ่ได้จำเป็นเด้เฮาก็สิไปนั่งตากแดดอยู่ก็บ่ไหวแล้วเฮ้ย
แม่น แม่น
<laughs> คันยามเวียกก็จั่ง
แม่นแม่น
เออ
ว่าเฮ็ดเวี
แม่น
ยามเวียกก็อดเอาหั้นแหละเนาะ
ยกตากแดด แม่น
ร้อนแดดก็อดเอาจนฮอดโมงพู้นแหล้ว
อืม
อืม
กลางคืนของมื้อนี่นอนจักโมง
แล้วข้าวแล้วน้ำนี่สิไปเฮ็ดเตาอีกบ่นี่
แปดเก้าโมงก็นอนแล้ว
อืม
พร้อมลูกก็นอนเลยอืม
ลูกหลับก็แม่ก็นอนนำ
อืม
ลูกก็รับแม่ก็รับ
แม่น
บางทีลูกบ่ทันหลับแม่หลับก่อน
<laughs>
ยันว่าลูกรับแล้วก็นั่งคุยผู้บ่าว
บ่
อันนั้นก็
ก็คุยอยู่ก็เราอยากนอนเราก็บอกเพิ่นเนาะ
แม่น อันนั้นก็ไผสิบอกเจ้าบ่บ่อยก็อันนั้นก็เรื่องของเราส่วนตัวเราแหละน่ะเนาะ
ห่วย บ่แล้วเผื่อเราอยากบอกก็มี
บ่ก็คุยอยู่แต่ก็เราก็อยากนอนเราก็บอกเพิ่น
อันนี้
อ
เนาะ
อืมื
ม
เจ้าเจ้าบอกแนวใดหนูนอนก่อนบ่สิบ่บ่ได้ใด
บ่เราบ่แม่นหนูเนาะ <laughs>
บ่ได้ <laughs> อย่าว่าจะบอก
ไปนอนกันดิ
อย่าว่าจะบอกไทยเด้ข้อยนอนก่อนเด้อสิบ่
แม่น ก็น้องเนาะเออก็ว่าว่า
เออน้องนอนก่อนเด้อ
หนูก็สิบ่ไหวคือกันเด้
<laughs>
หนูจำนี่
<laughs> หนูยังตัวใหญ่แท้วะ <laughs>
แล้วข้าวแล้วน้ำมันสิไปเฮ็ดเตาต่อบ่นี่
ก็จักแล้วสิไปแล่นบัตรไว้ก่อนเนาะ
อืมสิไปแล่นบัตรแล่นเบอร์ไว้ก่อน
โดย
บางเทื่อได้ลงไปไทย
ก็แล่นไว้ซื่อๆแต่ก็ท่าให้ลูกใหญ่พู้นจั่งได้ไอ้นั่น
อืมเพิ่นบอกบ่ทางบ่าวไทยบอกบ่
เดินไว้
บ่ก็เจ้าของนี่แหละอยากแล่นไว้เพราะว่า
แม่นบ่ยันว่าสิ
เพราะว่าหมู่ก็สิไปเฮ็ดหั้นเด้ก็เลยแบบไปพร้อมกันกับหมู่มันก็สิสะดวกแหน่
อ๋อยันว่า
เลยเลย
ยันว่าคิดฮอดกันหั้นนะก็เลย
บ่อยากไปผู้เดียวเนาะมีหมู่ไปก็เฮ็ดเลย
<laughs>
ยันพี่หลอกพวกไปพอดี
ย้าน
อืม
เท่าไรได้เฮ็ดบัตรเนี่ย
จักยังบ่ได้ถามเพิ่น
อืมหมู่เว้าคร่าวๆเลยซะ
เขาว่าสามพันห้า สี่พันนี่แหละ
อืม
สามพันห้าสี่พัน
แล้วแต่บัตรด่วนกับบัตร
บ่บ่อยบ้านเราได้บ่บ่อยเท่าไรบ่บ่อย
ธรรมดา
น่าจะประมาณเดียวกัน
แม่นบ่เอ้าจั่งไหนบ่บ่อยยาวเติบได้คลิปนี้ก็ได้
แม่น
แม่
คลิปนี้นะ
โอ้ยบ่บ่อย
คลิปนี้ก็ยาวเติบพี่น้องเลย
แม่นเข้ามาบ่บ่อยจักเล่าจังใดพี่น้องเอ้ย
แม่นไปข้างจะโหลย
เอาว่าบ่เป็นเนาะ
แม่นเข้ามาแล้วจักเราอีหยังเราเห็นสาวพิษแล้วอารมณ์ดีอารมณ์ดีเนาะพี่น้องเอ้ย
อารมณ์ดี
แม่น
จะเป็นที่ช่าง
จากเราเป็นหยัง
อืม
เอ้ามันก็ดีใจตอนนอนแล้วเข้าแล้วน้ำล่ะ
ชาวปี อ๋อดีใจ
อันนี้เราก็ดีใจ
ไปเกี่ยวชอยเด้อ
ผู้ใดสิบ่แล้วผู้ใดสิดีใจ
ถ้ายังบ่ทันแล้วก็สิน่าอยู่น่ายุ่งแน่หั้นแหละ
อ๋อไปเกี่ยวชอยเด้อเจ้าแล้วนะ
แม่น
ได้ได้เมาเด้อ
เจ้าสิมาเอาเราบ่บ่บ่อยเราไปเกี่ยวซอย
เออ
มาเอาอยู่
เจ้าได้เกี่ยวเข้าอยู่บ่บ่บ่อย
บ่
บ่ได้
จะไปเกี่ยวอยู่ไสข่อยบ่มีบ่มีนา
จะบ่มีนาครับ
แม่น
เออ
หานาได้กัน
ไปเกี่ยวหน้าข่อยก็ได้ยังบ่ทันแล้วบ่บ่อยพาเราไปเกี่ยวอยู่หน้าข่อยก็ได้ข่อยจะไปถ่ายคลิปเอา
อืม
มื้อนี้บ่บ่อยกับสาวพิษมาเกี่ยวข้าวซอยข่อยสิว่าซี่นะ
อืม
ลงคอนเทนต์นะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายใจห้างนี่เว้าไปบ่ได้เป็นไร้สาระเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เป็นข้อเป็นความจักนี้บ่บ่อยก็ได้อ้าวพี่น้องเดี๋ยวสิเอาบัตรเติมเงินไปให้ทางราชสาวพิษไว้ลงกับบ่าวไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว้าวเป็นพ่อเป็นตัว โอ้ยบ่าวลาวเราก็ล้มคือกัน
บ่าวลาวก็ล่มผู้ใดโทรมาหาเราเราก็ล่มเบิดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า
แม่นผู้ใดโทรมาก็ลมเบิดหั้นล่ะ
แม่นตอนนี้ก็บ่าวไทยก็อาจสิได้ใจไปอยู่เล็กๆน้อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า
ที่เหลือบ่าวลาวหมด
บ่าวลาวก็สามารถชิงได้ตอนตอนนี้นะพี่น้องเอ้ยไทยกันเนาะ
บ่อยากลาซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นเอ้าสาพิษ
เลย
โอ้ยเนาะ
มาเติมโทรหาผู้บ่าวในไลน์
ใจหลายๆ
<laughs> เอาโอเคพี่น้องจังไดก็
บัตรเติมใจเนาะบ่แม่นบัตรเติมเงิน
แม่นบัตรเติมเงิน
บอกว่าโอ้ยเขากินฮอดเจ้าเด้ออยากฉันอยากซี้ติ
เอาบอกว่าเจ้าคลิป
คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องก็สิให้สาวพิษเมื่อกินข้าวกินน้ำมาแหละเราหิวข้าวอะไรบัดนี้เราเครียด <laughs> อ่าโดย
อืม เอาโอเคพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเนาะ
นี่ ก็ติดตามเลยนะเนาะ โดย
เป็นกำลังใจทางด้านสาวพิษแน่พี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่มักก็ต้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จำเป็นต้องมักทุกคนนั่นแหละเนาะ
เอา สบายดีสาวพิษ
สบายดี
จ้าสบายดี
โดย